สวัสดีครับ อยู่กับ KICKTENDER สำหรับคลิปนี้ก็จะมาวิเคราะห์เกมพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก นัดที่ สิบสอง ระหว่างนิวคาสเซิลเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยที่อันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีม โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยแข่งไป สิบเอ็ด นัด มีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนน ชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิง ยี่สิบสาม เสีย แปด ต่อมานิวคาสเซิลแข่ง สิบเอ็ด มี สิบสอง แต้ม ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ ห้า ยิง สิบเอ็ด เสีย สิบสี่ จี ดี แมนซิตี้ สิบห้า ส่วนนิวคาสเซิลนี่ลบสาม ถือว่าต่างกันเยอะครับ จี ดี ต่อมาเป็น เอ่อ เฉลี่ยต่อเกมนะครับ นิวคาสเซิลเนี่ยยิงประตูเฉลี่ยต่อเกม หนึ่ง ประตู เสียไป หนึ่งจุดสาม ประตู ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงได้ สองจุดหนึ่ง ประตูต่อเกม เสียไม่ถึง หนึ่ง ประตูนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ประตูต่อเกม แต่ถ้าเอาที่ ห้า นัดหลังสุดเนี่ย นิวคาสเซิลเนี่ยเฉลี่ย หนึ่ง เกมจะยิงได้ หนึ่งจุดหก ประตู โอ้ แสดงว่านิวคาสเซิลเนี่ยช่วงหลังๆมานี้เริ่ม เริ่มฟอร์มเริ่มขยับขึ้นมานะครับ แล้วก็ประตูที่เสียก็ หนึ่งจุดสี่ ต่อเกม เสียก็เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนแมนซิตี้ก็ยิงได้ สองจุดหก ประตูต่อเกมนะครับ ห้า นัดหลังสุด โอ้ ยิงเพิ่มขึ้นมา แสดงว่ายิ่งเล่นยิ่งดีครับแมนซิตี้ แล้วก็เสีย ศูนย์จุดแปด ประตู เสียก็เยอะขึ้นมานิดนึง ห้า นัดหลังสุด ก็สำหรับสถิติการพบกันนะครับ พบกันไปทั้งหมด ห้าสิบ ครั้งนะครับ โดยที่แมนซิตี้เนี่ยชนะไป สามสิบสี่ ครั้ง เสมอไป เจ็ด แล้วแพ้ไป เก้า ต่อมาครับ เป็น ห้า นัดหลังสุดที่เจอกัน แมนซิตี้ชนะไป สี่ ไม่แพ้ครับ แต่ก็เสมอ หนึ่ง ห้า นัดหลังสุดเนี่ย แมนซิตี้เหมาไปถึง สี่ นะครับ แล้วก็เสมอแค่ หนึ่ง ประตู ถ้าเอาแค่ สามสี่ นัดหลังสุด โอ้โห ซิตี้ยิง ยิงเยอะมากครับ สี่บวกหนึ่งบวกสอง เจ็ด แปด เก้า สิบ สี่ นัดหลังสุด แมนซิตี้ยิงรวมกันเป็น สิบ ประตู โดยที่นิวคาสเซิลยิงใส่แมนซิตี้ได้ สาม ประตู ก็ไม่เยอะไม่น้อยนะครับ สาม ประตูเนี่ย สำหรับทีมรองก็พอจะยิงได้บ้าง โดยที่อาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลักๆนะครับ ทางนิวคาสเซิลเนี่ย จะมีทางหลักๆจะมี แดนเบิร์นครับ โดนใบแดงนัดนี้ไม่ลงครับ ติดโทษแบนอยู่ โจลิงตันก็บาดเจ็บ นิโป๊ปก็บาดเจ็บ แล้วที่สำคัญที่สุดครับเป็นทางแอนโทนีกอร์ดอนครับ เจ็บเอาแล้วครับ ตัวนี้ไม่ลง ก็น่าจะหวานนะครับสำหรับซิตี้ ส่วนซิตี้ครับหลักๆก็จะมีทางโดดี้แล้วก็โควาซิช สองตัว ต่อไปครับคาดการณ์สิบเอ็ด ตัวจริงของทางซิตี้ ประตูนะครับผมให้เป็นจารุจิ ดอนนารุมา เซนเตอร์คู่ครับผมให้ ชอตโก้ โกเดโอจับคู่กับรูเบนดิอาส แบ็กซ้ายโอไลลี่ ทางแบ็กขวาเนี่ยก็นูเนสเหมือนเดิมไปครับ กลางรับเป็นนิโก้กอนซาเลสเหมือนเดิมนะครับ ส่วน กลางลูกสองตัวผมให้เป็น ดิจานี่ไรเดอร์ยืนคู่กับฟิลโฟเดน ปีกซ้ายเชเรมี่โดกู ปีกขวาเป็นแบร์นาโดซิวา แล้วก็หน้าเป้าเออร์ลิงฮาแลนด์เหมือนเดิมครับ ที่ยึดตามชุดนี้ครับ ยึดตามชุด เกมกับลิเวอร์พูลที่แล้ว ผมเปลี่ยนแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือทางเอารายานเคกีออก แล้วก็เอา ทิจานี่ไรเดอร์ลงมาแทน เพราะว่าทางเชกีนี่ผมมองว่าเป๊ปนัดนี้ไม่น่าจะเอาลงนะครับ เพราะว่า นัดที่แล้วนี่ทำฟอร์มได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ ทิจานี่ไรเดอร์นี่ยิงให้กับเนเธอร์แลนด์มาด้วยครับ น่าจะเพิ่มความมั่นใจตรงนี้ น่าจะเอาลงนะครับสำหรับเป๊ป ต่อมาเป็นการคาดการณ์สกอร์นะครับ ผมว่าคู่นี้จะจบที่นิวคาสเซิลยิงไม่ได้สักประตูนะครับ โดยที่แมนซิตี้เนี่ย ยิงไปสองประตู ผมให้จบ แมนซิตี้ ชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ